ตอนนี้ตอนนี้จะไปส่งของให้ลูกค้า นะคะ น้องพากำลังดึงดึงข้อมูลลูกค้าอยู่ใช่ไหมลูก
ใช่
วันนี้ไปส่งอะไรคะ เอ่อม
ไปส่งีของ
ใช่อ่าฮะมีมีขวดมีขวดนี้ใช่
มีขวดสเปรย์
อ่าน้องพาดึงข้อมูลลูกค้าเลยลูก อ่าฮะ
ค่ะ
เอ่อเตรียม โน้ตบุ๊กมาดึงข้อมูลลูกค้าด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
อ่า
หนูจะ
<laughs> แล้วก็วันนี้มีอะไร มีน้ำยากระจก
มีน้ำยา
หัวเชื้อน้ำยากระจกนะคะอีกหนึ่งชุด
กระจกหัวเชื้อ ของ รถนะคะ
อ่า ค่ะ เรามีโน้ตบุ๊กส่วนตัวแล้วนะคะ
มีโน้ตบุ๊กส่วนตัวแล้ว
ใช่
ขาด แต่ไม่เป็นไร
อ่าฮะติดลงไปใหม่ค่ะ
ไปได้
โอเค โน้ตบุ๊กลงลงโปรแกรมอะไรนะคะ
ลงโปรแกรมใน กระจก
Windows อะไร ลงลง Windows อะไร
Windows สิบ
ลง
S
Windows สิบแต่เป็น
Windows สิบ
Apple เหรอ
<laughs>
อะไรวะ
เป็น Apple ค่ะ
Windows สิบแต่เป็นของ Apple เหรอ
ใช่
ไม่ใช่แล้ว ของเก๊ว่ะ <laughs> เอาของเก๊เนี่ย ฮะ
แล้วเป็นอะไร
Windows สิบ มันเป็นของไอ้นี่อะไรอะ
Windows สิบมันเป็นของไอ้นี่
เครื่อง พีซี เหรอ
เออ
กำลัง
อันนี้มันเป็น
เช็คข้อมูลของลูกค้าอยู่ค่ะแม่
MacBook มันต้องเป็น iOS ดิ
<laughs>
อะไรวะ
แม่
ถึงแล้วเหรอ
แต่ แม่คะ
ค่ะลูก
แต่หนูกำลังเช็คข้อมูลของลูกค้าอยู่นะ
โอเคอ่ะดึงข้อมูลลูกค้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวไปถึงเราจะได้รีบส่งเลย
ได้
โอเค
เนี่ย
อ่าฮะ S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  โอ้โห คีย์เร็วมากเลยอะ โอเค เดี๋ยว ขอไปส่งของให้ลูกค้าก่อนนะคะทุกคน
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ Hi มาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้น้องพาก็ส่งของเสร็จแล้วนะคะ เอาแม่ค้า นะคะเซฮายทุกคนหน่อยค่ะ
ค่ะ ไฮค่ะ
ส่งของเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วแม่ค้าจะไปทำอะไรต่อคะ
ก็จะมาทำงานส่ง
อ๋อ มาสรุปใช่ไหม
ลูกค้า
มาสรุปยอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ากำลังจะดู
โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะไปโพสต์หาออเดอร์เพื่อมาส่งให้ลูกค้าอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปอ่าไปหาออเดอร์
โอเคเอาฝาก โอเค ฝากลูกค้าทุกคนช่วยอุดหนุนน้องพาวหน่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ น้องพาวขายอะไรบอกทุกคนซิ
ขาย
น้ำยาอะไรคะ
น้ำยา ล้าง เชื้อ
ขายน้ำยาล้างรถ
ใช่ค่ะน้ำยาล้างรถแล้วก็สเปรย์
แล้วก็ สเปรย์หัวเชื้อกระจก
ใช่ค่ะ
ค่ะ ฝากทุกคนช่วยอุดหนุนน้องพาวหน่อยนะคะ
ค่ะ
อ่ะเงยหน้าขึ้นบอกทุกคนสิลูก
ช่วยอุดหนุนน้องพาวด้วยนะคะ
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ
บ๊ายบายไปเจอกันนะคะ
จุ๊บๆค่ะ โอเคค่ะ